ใครกำลังมองหาบ้านเช่าพร้อมอยู่ ติดถนนใหญ่ใกล้รถไฟฟ้า ต้องที่นี่เลยค่ะ Ladawanศรีนครินทร์โครงการคุณภาพจาก Land and House เดินทางสะดวกมาก ๆ อยู่ติดถนนศรีนครินทร์และอยู่บนทำเลศักยภาพ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อาทิ มีสถานีรถไฟฟ้าสถานีศรีแบริ่ง อยู่ปากทางเข้าโครงการ ใกล้แมคโคร บิ๊กซี และ Jas Urban ศรีนครินทร์ค่ะ บ้านที่เรานำมาให้ชมในวันนี้ เป็นบ้านรีโนเวทใหม่พร้อมอยู่ สอง ชั้น สนามหญ้ากว้างมาก และเป็นบ้านหลังริมทำให้นอกจากจะจอดรถในบ้านได้ สี่ถึงหก คันแล้ว ก็ยังมีพื้นที่หน้าบ้านที่สามารถรองรับแขกชั่วคราวได้ สองถึงสาม คัน โดยไม่สร้างปัญหาให้กับเพื่อนบ้านด้วยค่ะ เพราะไม่ขวางทางใครแน่นอน พื้นที่รอบบ้านกว้างขวางทำพื้น ปูกระเบื้อง และปูหญ้าใหม่ทั้งหมด มีโซนครัวนอกที่เหมาะสำหรับทำอาหารแบบจัดเต็ม แล้วก็ยังมีครัวในสำหรับ cooking เล็ก ๆ น้อยๆด้วยนะคะ ข้างๆ ครัวนอกก็จะเป็นห้องและห้องน้ำของแม่บ้านค่ะ มีสนามหญ้าข้างบ้านขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับทำเป็นโซนปาร์ตี้ จัดกิจกรรมย่อมๆได้เลย เข้ามาในบ้านก็จะพบกับห้องนั่งเล่นหรือโซนรับแขกค่ะ บ้านหลังนี้ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นมูจิ ผสมผสานความเรียบง่ายทันสมัยของสไตล์โมเดิร์นเข้ากับความอบอุ่นและเป็นธรรมชาติของสไตล์มูจิ โดยเน้นสีโทนธรรมชาติ ขาว ครีม เบจ สีไม้ เฟอร์นิเจอร์น้อยชิ้น ดีไซน์เรียบง่าย เน้นประโยชน์ใช้สอย การจัดวางที่โปร่งโล่งเป็นระเบียบ เพื่อสร้างบรรยากาศที่สบายตาอบอุ่นและผ่อนคลายทำให้รู้สึกได้ถึงความ homey มากๆค่ะ โซนครัวก็เช่นกัน ตกแต่งไว้พร้อมใช้งาน ฟังก์ชันครบจัดเต็ม แต่ก็มาด้วยความเรียบง่ายและดูสบายตาค่ะ มาต่อกันที่ชั้น สอง นะคะ จะมีพื้นที่หน้าห้อง สามารถปรับเปลี่ยนเป็นมุมพักผ่อน มุมรวมตัวของสมาชิกในบ้านก่อนแยกย้ายเข้าห้องกันก็ได้นะคะ บ้านหลังนี้ประกอบด้วย สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ห้องนอนทั้งหมดจะอยู่บนชั้น สอง ค่ะ ห้อง Master Bedroom จะเป็นห้องใหญ่ที่สุด มีระเบียงส่วนตัว มีห้องน้ำในตัวพร้อมอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ ห้องน้ำห้องนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางของอีก สาม ห้องค่ะ และมีห้องนอนห้องหนึ่งที่สามารถใช้ห้องน้ำนี้common กันได้ ส่วนอีก สอง ห้องเจ้าของยังไม่ได้ตกแต่งนะคะเผื่อให้ลูกค้าสามารถจะใช้ทำเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานได้ตามความต้องการเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ พื้นที่เยอะบนทำเลที่เดินทางสะดวกมากๆ ใครกำลังมองหาบ้านเช่าสวยๆ ทำเลดีๆ สนใจนัดชมหรือมีคำถามเพิ่มเติม ทักมาสอบถามเรา Home Sweet Home บ้านนี้มีรักได้ตามช่องทางติดต่อที่เราให้ไว้ท้ายคลิปและใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ